วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 เวลา 10.00 น. ดร.เอกพันธุ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการต้อนรับ พร้อมด้วยนายยิ่งยศ อ่ำประไพ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เพื่อศึกษาดูงาน เรื่องกองทุนสวัสดิการชุมชนกับการบริหารที่ประสบผลสำเร็จ ตามหลักการมีส่วนร่วมของสมาชิกกองทุนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลา ชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี